10 ข้อควรรู้เกี่ยวกับไม้อัดฟิล์มดำ 1. ไม้อัดฟิล์มดำที่คนใช้มากที่สุดคือ ไม้อัดฟิล์มดำ 15 มิลลิเมตร เพราะจบได้ทุกงาน ไม่ว่างานเล็ก หรืองานโครงการใหญ่ๆ ก็ใช้ได้ทุกงาน 2. ไม้อัดฟิล์มดำมี 3 ขนาดคือ ไม้อัดฟิล์มดำ 10 มิลลิเมตร ไม้อัดฟิล์มดำ 15 มิลลิเมตร และไม้อัดฟิล์มดำ 20 มิลลิเมตร ซึ่งทั้ง 3 ขนาดก็เหมาะกับงานแต่ละประเภทที่ต่างกัน แล้วแต่ผู้ใช้ต้องการ 3. ไม้อัดฟิล์มดำ คือไม้อัดที่มีฟิล์มสีดำเคลือบทั้งสองด้าน และทาขอบสีแดง เพื่อให้สังเกตง่าย เวลาวางในโกดังนั่นเอง 4. ไม้อัดฟิล์มดำใช้ในงานหลักคือหล่อแบบคอนกรีต ไม่ว่าจะเป็นหล่อเสา หล่อคาน พื้น เพดาน ผนัง เป็นต้น 5. ไม้อัดฟิล์มดำมีทั้งที่ผลิตในไทย และนำเข้าจากต่างประเทศ ไม้อัดฟิล์มดำที่นำเข้าจากต่างประเทศก็มีจีน เวียดนาม มาเลเซียเป็นต้น 6. ไม้อัดฟิล์มดำในปัจจุบันประยุกต์มาใช้งานต่างๆ เช่นทำแคมป์ที่พัก หรือแคมป์คนงาน ทำโต๊ะที่นั่งพัก ในไซต์คนงานหรืองานพื้นนั่งร้าน แต่งานหลักๆ ก็ยังใช้ในงานหล่อแบบคอนกรีต 7. ไม้อัดฟิล์มดำนั้น สามารถใช้งานซ้ำได้หลายรอบ แต่จะใช้ได้กี่รอบก็ขึ้นอยู่กับหลายๆ อย่างเช่น คุณภาพของไส้ไม้ว่าจะเป็นไม้อัดฟิล์มดำไส้ต่อ หรือไม้อัดฟิล์มดำไส้เต็ม กาวของไม้อัดดำเป็นต้น 8. ไม้อัดฟิล์มดำสามารถตัดตามขนาดที่ต้องการใช้งานได้ เพื่อให้ใช้งานได้ง่าย สะดวกและเข้ากับแบบคอนกรีต 9. การเลือกซื้อไม้อัดฟิล์มดำควรเลือกจากบริษัทที่ไว้ใจได้ ราคาโรงงาน และมีบริการจัดส่งถึงหน้างาน 10. หากไม้อัดฟิล์มดำมีลักษณะเริ่มพองตัว หรือแยกเป็นชั้น แสดงว่าไส้ไม้เริ่มเสื่อมควรหยุดใช้งาน
สอบถามเพิ่มเติมเกี่ยวกับไม้อัดฟิล์มดำ แอดไลน์นี้ค่ะ